สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junimm Channel เย่แล้วก็ช่อง เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล
นอสควีสมาเย
มาเย่ วันนี้มาเล่นเกม Daycare ไม่เคยผ่าน วันนี้เราจะมาผ่านมันให้ได้
อยู่ไหนมาเนี่ย
เราจะไปรถคันที่หนึ่งหรือคนที่สอง
เราไปรถไหน คันที่สอง
คันที่สองมา ขึ้นเลยขึ้นเลย
อ้าวนั่งคนแรก
อ้าว แล้วเขานั่งข้างหลังไม่ดีเลย
เฮ้ย
จุบจุงจุดึง เราจะตายไปด้วยกันเอ็ม
เลโก้ยังใหญ่เล่นได้ไงวะเนี่ย
<laughs> ก็ไม่รู้ นี่นี่เขาชอบตรงนี้เขาชอบตรงนี้ นี่ นี่มันมีที่แอบอีกหนึ่งที่นะ เวลาแบบว่า เวลามันจะ
ใส่จรวดในท่อ
มีไอตัวนั้นนะเราก็จะแอบในนี้ เราก็จะแอบบนนี้
เออ
แต่เรายังไม่บอก
ใช่เลยแล้วก็แอบ
เราจะไม่บอกว่าตัวอะไร เพราะเราเป็นสายกรัก
Enderman
เอ็มออกมาเล่นข้างนอกเร็ว มีลูกบอลโคตรใหญ่ เออเจ้ยเพื่อน
เพื่อนไปแล้วหนึ่ง
นี่มีขอนไม้ด้วยเอ็ม ขอนไม้ศักดิ์สิทธิ์ อ้าวเอ้ยเอ็มเขาเขาเข้าเข้าเขาเข้าไปในนี้ไม่ได้อะ
เออเขาก็เข้าไม่ได้
มันต้องค่อยๆแบบใจเย็น อ้าวไม่อะ พิซซ่าฉันไม่ชอบ
เออ พิซซ่าทำยังไม่ติด
เปปเปอโรนี่ด้วย แต่คือกินทางคอ
ใส่เปปเปอโรนีแล้วพิซซ่าลอยได้
กินทางคอ
โอ้พิซซ่าพิซซ่าลอย พิซซ่าลอย
กินทางคอไม่ใช่หรอกเขากินทางคอ เอ็มไปเล่นกันเถอะ เอ็มไปเล่นกันเถอะ เราไม่รอแล้วว่าพี่ริงจะสั่งอะไร
อืม
เราจะไปเล่นกันเอ็ม มีเอ่อมีแมวแมวแมวบินได้ด้วย แมวสายรุ้งผีมาเราหนี
แล้วว่าตรงเคี้ยวดีกว่า
อ้าวเฮ้ยเอ็มไฟไฟดับไฟดับไฟดับมองไม่เห็น
ไปตรงเคี้ยวกันเคี้ยวกัน
เชลไหนอะมองไม่เห็น อ๋อนี่ไง
เคี้ยวที่แบบเคี้ยวหลบภัย
คือแมปมันพัฒนามาเลยตอนแรกคือมันจะไม่ได้ไฟดับนะเนี่ย คือมันจะเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ มันไม่ได้ไฟดับเลยตอนแรก
อุ้ย
ไปที่ลับเถอะ
อะไรเงี้ย
เอ็มไปที่ลับเถอะ ไป
เพราะว่าตรงนี้ดีกว่า อุ้ย
มันเกิดตรงนี้
โอ๊ย
มันเกิดตรงนี้เขาบอกเลย
อุ้ย มันเกิด
มันเกิดตรงนี้
มันเกิดตรงนี้มันเกิดตรงนี้อือ
มันเกิด
อยู่ด้วย
มันเกิดตรงนี้ เอ้
เลิกเล่นกันมากเลย
ย
ถ้าผีไม่เห็นผีไม่เห็น
เอ้า ผีไม่เห็น อุ้ย ใจเย็นใจเย็นน้องผีน้องผีใจเย็น
ผีไม่เห็น
ผีไม่เห็นเราปลอดภัย เพื่อนคงบอกอ้าวอีสองคนนั้นหายไปไหนเนี่ย ว้าย
อุ้ย
มันเห็น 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 เอ็มหนี
เห็นเห็นเห็นมันเห็นมันเห็น
หนี หนี มันอยู่ล่างเราขึ้นบน
ผีบ้า
มันอยู่บนเราขึ้น เราลงล่าง มันอยู่บนเราลงล่าง อยู่ล่างมันขึ้นบน อะไรเนี่ย เราเราขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงนี้ดีกว่า ไม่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 ต้องเกิดตรงบันไดนะ
ใช่
ผีมันชอบเกิดตรงบันไดอะ ชอบเกิดตรงที่มีคนเยอะๆ เอ็มอยู่ตรงนั้นไว้ แล้วถ้ามันมาเราลง ถ้ามันมันลงเราเราขึ้น
ถ้าเกิดเราค่อยลง
perfect I have to อ๋อเมื่อกี้ไฟดับ
perfect เลยเราพี่เลี้ยงจะตายกันหมดแล้วเนี่ย
พี่ พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงก็เลยไปหา ไปหาไปเปิดไฟให้แล้วทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเมื่อกี้มันมี monster ที่จะทำร้ายเรา พี่เลี้ยงก็ไม่เชื่อ เอ็มไปเล่นกันต่อเถอะ <laughs> ไม่ เมื่อกี้ฉันยังไม่ทันทำอะไรเลย
ออกไปข้างนอก ออกไปได้
ออกไม่ได้ด้วยพี่เลี้ยงล็อกแม่ จริงๆ
อะไรคือแมว
คือคือตอนนี้เพื่อนแบบเพื่อนเลือดลดแบบเยอะมากอะ
แมว
<laughs> สงสารเพื่อน
เออ
อ้าว
ใช่ไหม
ฉันจะลงไปด้านล่างซิสซิสซิส
เฮ้ยเราไปห้องสีฟ้ากันแบบเออ
แต่ฉันเป็นผู้หญิงนะ ไม่ไป
เออ
ฉันจะไม่ไป
อะไร ไม่ใช่ไปห้อง
นอน
ไปห้องสีฟ้ากันไม่ได้นอนข้างบน
ฉันจะนอนข้างบนเหมือนกัน อ้าวแล้วฉันฉันนอนไม่ได้ เอ็มไปปิดไฟให้หน่อย
ไม่
เป็นคนไม่ดีไปปิดไฟให้ทุกคนเลยเวรนายนะวันนี้
ใช่ค่ะคนไม่ ถ้าคนไม่ดี
คนไม่ดีเวรเธอ เวรเธอเป็นคนไม่ดีเลยนะเวร คือเกลียดความที่แบบว้าแบบนี้มากเลย สุดท้ายคือเลือดฉันแบบลดมาก อุ้ย มาในแมปแบบนี้ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ถ้าดูเราอยู่มุมสุดเลยนะ
เออ มุมสุดแล้วคือผีเกิดมุมสุดด้วย
เขาอยู่มุมสุดเนี่ย
ใจเย็น เลือดเหลืออยู่เจ็ดเออ เจ็ดสิบ
เอ้ย spoil เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ได้ spoil ไม่ได้ spoil ที่แก spoil ล่ะคุณเอม
แก spoil เยอะกว่า
ฉันชอบตรงนี้ที่สุดเวลาแบบเราสไลเดอร์ออกมาใช่ไหมมันก็จะนั่ง ถ้านั่งแล้วเราก็จะจมลงไป เอ็มหาเขาให้เจอดิ
แน่เลย น่ะในบ้านบ้าน นี่ไงนี่ไง
<laughs> วันนี้ เราจะ กินแพนเค้กไม่อะไม่ชอบ
อืมไม่ ไม่ชอบ
เราไปโต๊ะเราดีกว่า
อืมหอมชอบ
เราไปดูกันดีกว่าพี่เลี้ยงทำอะไร ไหนไหนบอกแพนเค้กไง นี่ไงมาแล้ว
นายยืนเฉยๆไงอ่ะเอาวางไปแล้ว
เออเดี๋ยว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 คนไปเด
เอ๊ะฉันจะกินชู
นี่ฉันกินผ่านผ่านทางนี้ นี่ดูนี่ดูนี่
เอ๊ะฉันกินผ่านทางแก้ม
นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไง จะเป็นไงเป็นไง อ้าวหมดแล้วทำไมหมดเร็วจังอะเฮ้ยเอาอีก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  เอ็มเราเข้าประตูไปหาพี่เลี้ยงดีกว่า ประตูอยู่ตรงนี้ อ้าวแล้วทำไมฉันเข้าไม่ได้ ใครคือเจ้าของบ้านเปิดให้หน่อย
เหรอ เอ้ย
ใครเขาสรรหาแบบทาสีบันไดอย่างนี้ มัน
เราทำงาน
เดี๋ยวถ้าพี่เลี้ยงออกไปปั๊บ เราจะดื้อให้สุดเลย
จะให้ทำอะไรนะ อ้าวอยู่ดีคนนั้น
ทุกคนรู้ไหมตอนนี้เวลาอะไร เวลาเล่น
ไปดู
นั่นไง เขาเดาถูกด้วยเวลาเล่น
ไม่รู้ได้ไงวะ
ใช่ งั้นแฮป งั้นก็ขอให้มีความสุขนะ มันจะไม่มีความสุขเพราะอีปีศาจเนี่ยแหละ เอ็ม
เออ
จะจะเตะลูกบอล ลูกบอล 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 คือไม่มีความเป็นผู้หญิงอะ
เออ
<laughs> เอาตุง เอ็มไปนั่งเล่นฉิงช้ากันเถอะ
กินเช้า
เอ็มแกว่งให้หน่อย
ไม่
แกว่งให้หน่อย
โอ้โหโอ้
<laughs> คงหนักอะ นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง เอ็มเล่นสไลเดอร์กัน อ้าว อ้าว นั่ง นั่งแล้ว อ๋อ ไปลงด้วย อืม นี่มันคือกองทรายที่เราไม่สามารถเล่นได้
อืม
นี่มันคืออะไรอ่ะ เอ็มตรงนู้นคืออะไรนะ มันมีโพรง โพรงกระรอกหรือเปล่า
เจอว่าพี่จะหายไป
งงแป๊บ เธอคิดเหมือนฉันไหม บีหนึ่ง
ใช่ว่าฉันจะรอตรงนี้
เธอคิดเหมือนฉันไหม บีหนึ่ง
มันได้แล้วมีส่ง
หยิบถังดับเพลิงกันดีกว่า
อ่ะ
เออ นั่นไง เดี๋ยว
เพลงไม่เป็นไร
คือไม่มีใคร spoil เลย จริงๆ ไม่มีใคร spoil เลย Oh no
โอ้โน
นั่นมันคงเป็น monster ใช่ไหม ไม่อะ <laughs> ไม่รู้อะ ใครไปเล่นไฟอะ ติดติดดับดับแต่ โอ้ ไอคนพวกนู้นเล่นไฟหรือเปล่า
เล่นไฟเออเล่น
เดี๋ยวเล่นไฟกันทำไมฮะ มันไม่ใช่ของเล่นนะ
เออเล่นไฟกันทำไมวะ
<laughs> มีความสุข โอ้ย
โอ้โห monster เดินมาแบบโอ้โหเดินช้ามาก
คือแบบเดินช้าเกิน
เหมือนพวกเหมือนพวกเราไม่เห็นอะ
เออ เหมือนไม่เห็นอะ แล้วคือ
ค่ะ
โอ้ อ้าว แล้วทีวีฉันก็พังอะดิ โอ้
เออ
หยิบหยิบถังดับเพลิงกันแล้วปีหนึ่ง
โอ้ my god
โอ้ my god หยุด โอ้ my god แล้วได้ไหม ฉันจะตายหยิบ
โอ้ my god มันหยิบไม่ได้
ถังดับเพลิง เอมห้ามโดนไฟนะ ไม่งั้นจะโดนลวกตาย หยิบไม่ได้ฉันหยิบไม่ได้
โอ้ฉันหล่นฉันฉัน
โอเค
หยิบไปแล้วอือ อือ
อืช
อือ
อืช อืช
อืออย่าทำโซฟากู
อืช อืช
อย่าทำโซฟากู ทีวีกูด้วย ทีวีกู ทีวีกู
<laughs>
อย่าเพิ่งตัก
โอ้ โอเคหมดหน้าที่ฉันละ นั่งดูทีวีต่อได้ไหมเนี่ย โอ้
ฉันดูเล่นได้ไหม
ย ไอ้บ้า อ้าวทีวียังดูได้อยู่เลยเอ็ม คือโดนไฟลวกแต่ดูดูทีวีต่อได้ what what เอ็ม เธอคิดเหมือนฉันไหม บี หนึ่ง
ฉันว่าคิดเหมือนนายนะมีสองอุ้ย
คือไปอยู่ข้างบนกันดีกว่า สักพักมันเกิดตรงเนี้ย
เราต้องไปหาไอเชียนั้นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักฮะ
นี่ไงนะ
คือถ้าแบบพี่เลี้ยงบอกว่าให้ดูกันดีๆ โอ้โห แล้วกลับมาหายไปคนนึงนี่แบบ อืม what
ไม่ อันนี้ อันนี้หายไปทั้งหมดเลย
อันนี้คือพี่เลี้ยงคงงงอ่ะ กลับมาแล้วเจอแบบเฮ้ย มาอยู่อะไรกันบนโต๊ะหนังสือ
เออ
เราต้องหาอะไรมาแงะประตูนะ โอเคได้ ฉันไปหาให้ มันต้องอยู่ในไหนสักที่หนึ่งอ่ะ อยู่ในไหนอ่ะ นี่ไงเจอแล้ว
หาฉันเจอก่อน
ฉันเจอก่อน แต่แต่ฉันขึ้นมันไม่ได้
แต่มันคือที่เรา
เป็นคนไม่ดีนะ เราต้องไปทำที่ประตู เอ้ย ไม่ใช่ที่ท่อนี่หว่า ลืม
ทำไม
Escape กันเถอะ นี่เข้าไม่ได้
มีบัก
เอ็มตามมา
เดินเข้าไป
ตามมา ตามมา
เรียน
ไม่ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
ตาม
อันนี้ก็ไม่ใช่ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวต้องเลี้ยวตรงนู้น
นี่ไงเจอแล้ว
เอ้ย ลงมาเร็ว อ้าว ติด
เอา
ติด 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 ติด
ตีตี
แต่ถ้าผีมาพอดีนี่แบบ
นี่คือ
โอ้ my god
นี่คือทางลับใช่ไหม
เออ น่าจะเป็นทางแอบ แล้วเราก็ไม่สามารถขึ้นได้
เรือจุดที่คือไปได้เรือจะตัวเตี้ยเกินไป
ใช่ ฉันต้องรอให้ฉันสูงขึ้น ทำไมเราไม่ต่อตัว แล้วก็ขึ้นไปทีละคน
แล้วก็ยื่นมือแล้วมือก็ไม่ถึง
ใช่ ตะโกนเสียงดังแล้วว้า อ้าว
โอ้นี่ไง
อ้าว แล้วล่วงมาด้านล่างพอดี
เพื่ออะไร
เพื่อ อ้าว เขาแอบในตู้เย็นได้ด้วยเอ็ม
ตู้เย็นวะ เอาเว้ยมันออกมา
นี่ไง ฉันอยู่ในตู้เย็น ลิลลี่จะคะจะมาหาเราแล้วนะ แล้วทำไมอะลิลลี่แล้วทำไม ลิลลี่คือใครฉันยังไม่รู้จักเลย ฉันไม่มีคนชื่อลิลลี่
ใครคือนี่
รู้จัก
อุ้ย
ใครคือลิลลี่ฉันไม่รู้จัก
ตายนี่ไง
คือเป็นการเล่นแบบเกรียนๆ
นี่ ว้ามาจากข้างหลัง
เป็นไงลิลลี่เธอไปไหนมาฮะงั้นพวกเราต้องไป เป็นอะไร
กำลังจะทีบนั่นไงอืม
ฮะ ฮะฮะอืม อืม yes ไหนไหนใครเป็นคนพูดสิมาสิมาสิต่อยไหมต่อยไหมมันดีขนาดนี้เหรออือ
เออ
yes อือ yes เนี่ย มีเรื่องไหม There is no monster ไม่มีอือหืออือหือ
ไม่เห็นจะไปเครียด
dream เหรอ dream เหรอ
อันนี้คือฝัน
ไม่มีใครเขานอนป่านนี้หรอกค่ะคุณ แม่ โอ้ เอ็มเอ้ย เขาว่านะเราอ่ะไม่ควรไปตรวจสมองอะพาพาคนนี้ไปตรวจสมองเฉยเลย
เรือเรือ
โอ้ยฉันง่วงแล้วนะเนี่ยเอ็มอยู่ไหนนะอยู่นี่เราไปบ้านคนกันไหม
ไหนไหม
รถเออ ตายเลย
โอ้
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ได้ไหม
subscribe กดแชร์นะจ๊ะไม่ถึงจุด